นางสาวสร้อยสุรีรัตน์พลพรพิสิทธิ์นายอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบหมายให้นายเชิดฉายสิงห์พรหมปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเกษตรอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ Kick Off ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า โดยการเคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราณ ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ตามที่กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีมติให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ Kick Off การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตระหนักรู้ให้กับประชาชนในการห้ามเผาโดยเคาะประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราเพื่อให้เกิดการรับรู้ถึงความสำคัญของการห้ามเผาในทุกครัวเรือน